เอาเลยครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Hamztor นะครับผมก็อยู่กับ PUBG Mobile Event ที่สุดแสนจะโคตรกระตุกนะครับผม ก็ไม่รู้วันนี้จะกระตุกหรือเปล่านะแต่ผมว่าน่าจะไม่กระตุกนะเพราะว่าอัปเดตหลายรอบแล้วผมเข้าเกมแทบทุกวันนะมีอัปเดตตลอดเลย ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นตรงปราสาทข้างๆนะวันนี้ผมไม่ได้ลงตรงกลางนะทุกคนเพราะว่าผมรู้สึกว่าตรงนี้เล่นง่ายกว่าเนี่ยบ้านหลังเนี้ย ซึ่งตรงนี้มันจะมีกล่องนี่เห็นปะ ตรงนี้มันจะมีกล่องอยู่กล่องหนึ่งไว้ทุกคนเปิดมาแล้วมันจะได้ปืนนะ ถ้าจะลงบ้านนี้ก็พยายามลงตรงนี้ มีคนอยู่ข้างล่าง สองตัวนะ น่าจะตีเดียวกันหรือเปล่าเขาไม่ยิงกันอ่ะเฮ้ยมีคนว่ายน้ำ วิ่งนี่ไง อะไร อย่านี่มันบ้านเรา โอเค ผมจะขึ้นหลังคานะทุกคนหลังคานี้ ชิปหลังคานี้มันมองเห็นได้ไกลมากเลยนะทั้งหมดอะบริเวณข้างล่างอะยิงฟรีได้แทบหมดอะ เฮ้ยมีคนเพิ่งลง นี่ไง โอ้โห1แม็ก1ตัว <laughs> 1แม็ก1ตัวสภาพนี่ยิงเลยเนี่ยตาผมจะบอด โอเคเก็บงาน ไอหอคอยนี่มันบังว่ะทุกคนมองไม่เห็นนะ โอ้โห ไม่น็อกว่ะวันนี้ยิงอะไรวะเนี่ย มีคนอยู่นะในบ้านผมนะตวง เฮ้ยมีคนเพิ่งลง ไปไหนแล้ววะ เข้ามาจากไหนวะ โอ้ยอย่าบอกนะไอตัวที่ลงเมื่อกี้เนี่ยมันว่ายน้ำอยู่ข้างบน อันนี้ผมพลาดเองแหละผมประมาทนะผมคิดว่าเขาลงไปข้างล่างแล้วไงเชื่อเขาว่ายน้ำอยู่บนหัวแล้วเขาก็โดดลงมายิงผมเว้ย โหแล้วประเด็นคือผมได้คิวมาน้อยได้ไงได้มา2ตัวเองอะในอีเวนต์อะปกติโอ้โหไม่รู้ว่าเกมจะได้คิวเยอะหรือเปล่า ผมจะพยายามเดินหาคนยิงให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนนี้เงียบจัด ไม่น่ามีคนนะอุ๊ย คนหรือบอทเนี่ยยิงแบบนี้ อาจจะเป็นบอทนะ ไม่มีคนเฮ้ยมีกองเปิดนี่ไง กำลังเดินฟาร์มมีของอย่างสบายใจเลย เห็นแค่ตัวเดียวเองอะ ไม่น็อก อะไร SKS บอ SKS ปืนเยอะแยะไม่เล่นเล่น SKS ทำไมฮือ โอเคทีนี้ผมยึดละ ทุกอย่างคือของผม ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ต้องรีบฟาร์มไม่เดี๋ยวคนลงมา โอเค อุ้ยเสียงอะไรอ่ะอ๋อเสียงปลาวาฬโหตกใจหมดนึกว่าคนลง ไอ้ปลาวาฬนี่มันมีไว้ทำอะไรทุกคนทุกคนรู้ปะคือผมไม่เคยสนใจเลยนะไอ้ปลาวาฬตัวเนี้ย มันทำอะไรได้ปะหรือว่าแบบว่ามีไว้โชว์แบบสวยๆอะไรเงี้ย ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเอาปลากระเบนดีกว่าชิป ปลากระเบนนี่บอกกันนะอย่างโกงอ่ะคือ บินได้ไม่พอนะแบบว่ายิงฟองสบู่ใส่คนอื่นได้อีก จริงๆไอ้ยิงฟองสบู่ผมไม่ค่อยได้สนเท่าไหร่นะแต่ผมสนตรงที่แบบว่า มันทำให้เราเดินเกมได้เร็วอ่ะแบบว่าเคลื่อนที่ไวหาคนง่ายอะไรเงี้ยผมชอบปลากระเบนตัวนี้นะส่วนไอ้ความสามารถมันที่มันยิงฟองสบู่มาได้ก็ถือว่าเป็นของแถมแล้วกันช่วยให้เราแบบว่า ฆ่าคนได้ง่ายอะไรเงี้ยผมว่ามันก็โกงอยู่นะ แต่ก็จะยิงยากนิดนึงไอ้ฟองสบู่บางทีมันก็ไม่โดนบางทีมันก็โดนนะผมก็งงนะอยู่หลังหินเงี้ย บางทียิงไปอ้าวได้โดนเฉยอ้าวบางทีก็ยิงไม่โดนผมก็งงกัน อาจจะต้องยิงแบบว่ากลางกระหม่อมถึงจะโดนนะโอเค P90 ได้อยู่นะ P90 นี่ของดีจัดเลยนะผมเห็นนักแข่งก็เลือกใช้มากกว่า UMP นะมันน่าจะเป็นปืนที่เกรียนที่สุดเลยนะในบรรดาแบบปืนรองอ่ะมันไม่ใช่ปืนหลักนะปืนรองอ่ะมันน่าจะเป็นปืนที่โกงมากเลย โอเค ตอนแรกก่อนที่ผมจะลงไอ้ตรงนี้ใช่ป่ะมันมีเสียง M16 ที่ผมบอกว่ามันน่าจะเป็นบอทอ่ะ มันอยู่ตรงแถวๆบ้านสามแยกนะ ไม่รู้ว่าจะไปที่อื่นหรือยังผมน่าจะไปแล้วหรอมั้งเพราะมันก็นานแล้วนะ ที่ผมไปฟาร์มของอ่ะ อ้าวนี่ไง อันนี้น่าจะบอทนะ โอเคจะบอทมานี่สิ เฮ้ยอันนี้ไม่บอท อันนี้ไม่บอทไปแล้วโอ้โหกำลังจะเปลี่ยนที่นั่งยิงเลยเอ้า นี่ไงโดนสองสยองกึ๋ม แตกสอง เหมือนบนเขาจะเป็นเพื่อนเขานะ ลาดให้หมดอะบอทเบิดอะไม่เหลือ น่าจะเป็นเพื่อนเขานะทุกคน ผมยิงไปสองละเหลืออีกสองตัวนะ นี่ข้างกำแพง จะวัดปะล่ะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มหน้ามนเพราะคนไหลใจ ไปละ ไหนมันเหลือตัวเดียวแล้วไงตรงนู้น เฮ้ยไม่ใช่ตัวเดียว โหนั่นจะโคตตี้นะ โอเคเก็บงานก่อนเลยสองตัวอยู่บนเขานะ มีคนมาชี้อยู่ข้างหน้า อะไร อะไร ยูโน่ของเกียน เจ็บมาหน้าเขาหัว ยืนจ้องอะไร โหโคตรโกงอะบอกเลยเฮ้ย reload ก่อนกระสุนจะหมดอุ้ย เกือบตาย ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว อ้าวเขาไม่ชุบเพื่อน อุ้ย โอ้ หมดแล้วอุ้ยโอเคบอทโหเขายิงปลากระเบนผมตายเลย ไม่ปลากระยิงสัตว์เลี้ยงไอ้พวกนี้ไอ้นี่มันร้ายกาจ โหแล้วผมจะหากระเบนจากไหนล่ะทีนี้ผมมีแค่ตัวเดียวซะด้วยโหยาก็ไม่มีแย่ละ บางอาจนักนะคือเขาไม่ชุบเพื่อนเลยเว้ยทุกคนเขาแบบว่า เม้มปากยิงผมเลยเมื่อกี้นี้แบบหมาดิ <laughs> เม้มปากยิงผมเลย โอ้กระเบนผมตายเลยไม่นะโอเคได้ยาแล้วปั๊มยาก่อน เฮ้ยไอ้นี่ไอ้กระเบนมันใช้ตังค์ซื้อได้นี่หว่าเท่าไหร่วะ30ปะ โอเค reload กระสุนก่อน เตรียมพร้อมเตรียมลุย กล่องนี้เป็นกล่องตังนี่ไง โอเค น่าจะพอโอเคตรงนั้นเป็นบอทนะ ขอกระสุนเพิ่มหน่อย เฮ้ยโอ้โหของแต่งเทพโอเคเลยจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ โอเคของแต่งที่ดีที่สุดในเกม ไปดีกว่า โอ้ร้านซื้อของอยู่ไกลซะด้วยสิอุ้ย ข้างหลัง ไปข้างหลังดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมไปบ้านซื้อของตรงนู้นแล้วกันตรงนู้นก็มีบ้านซื้อของนะ โอ้ข้างหลังน่าจะคนนะ เฮ้ยรถ โอเคเดี๋ยวขับรถไปดีกว่าเร็วกว่าวิ่งแน่นอน ไปแล้วเจ้าบอดอย่าเพิ่งยิงกันตายขอแจมขอลัด เรียบร้อย โอเค ขอปลากระเบน1ตัวครับผม30 บาทใช่ไหม นี่ไง30 บาทเหลือ20ป่ะ let's go เราได้ของที่เกรียนที่สุด ไป let's go เมื่อกี้มีเสียงคนอยู่ข้างหลังตรงนู้นนะตรงที่ผมเล่นเมื่อกี้นะ เราไปดูดีกว่าว่าเขาจะไปไหน โอ้ตอนนี้คนเหลือเยอะอยู่เนี่ย18 คนเลยนะ นี่ไงมีคนบิน กี่ตัว ถ้า2ตัวนี้ผมจะไม่เล่นนะ โอเคคนเดียวถ้าคนเดียวแบบนี้คือผมสู้ได้นะเพราะว่า ถ้าเขาไม่สับที่นั่งยิงแล้วเขาโดดลงมายิงผมเนี่ยเขาเจอฟองสบู่ผมแน่ เฮ้ย
<laughs> Yeah, boy.
อะไร แบบอะไร คิดว่ามันเนียนไหมเพื่อนก็คิดว่ามันเนียนปะ <laughs> เนียนมากไหมอ่ะไปแล้วผมจะซ้ำไม่ได้นะเพราะเพื่อนเขารอเป่าฟองสบู่ใส่ผมอยู่ มันเนียนมากไหมอ่ะ <laughs> ทำมาเป็นใส่กี่ที่สุดแล้วนั่งอยู่ในพุ่มเราเห็นนะ นี่ทุกคนสลับที่นั่ง เรียบร้อยทีนี้เราก็ไม่โดนเป่าฟองสบู่นี่ก็เป็นเทคนิคนะทุกคนเราไม่จำเป็นต้องโดดลงนะเราแค่สลับที่นั่ง แค่นี้เราก็ไม่โดนฟองสบู่ละ อดีเพื่อน ศึกปากกระเบนวะ ก็มาดิครับ มาดิโหดูเชิงวะทำเป็นดูเชิง มาอุ้ย โหกระสุนผมยังไม่ได้ reload เลยอะถ้าผมดวลตอนลงมานี่ผมน่าจะเสียเปรียบนะกระสุนผมไม่เต็ม max อะ มาดิ อะไรไม่โดน อะไร มันไม่โดนนั่งอยู่บนกระเบนนะเห็นไหมทุกคน อย่าโดดลงมานะกดสับที่นั่งได้เปรียบกว่านะทุกคน เอานำไปปรับใช้กันได้ คนดูบอกกูรู้แล้วไม่ต้องมาสอน <laughs> โอเค ทีนี้ผมมีกระเบน2ตัวผมจะเก็บมา1ตัว ตัวนี้ไม่ค่อยมีของเลย ไปเก็บ แล้วก็ขับของผมไป let's go เหลือ10คนนะ แถวๆนี้เงียบเหมือนกันนะไม่ได้ยินเสียงปืนเลยนอกจากไอตีที่ผมยิงไปเมื่อกี้เนี่ย ผมแวะซื้อกอ3ก่อนดีกว่า ชิป โอ้โหโอ้โหตังค์ไม่พอค่า3 บาท ชีวิตคนจนๆช่างยากลำบากยิ่งนัก10คนอยู่ไหนเฮ้ยอ้าวโอเค โหไอ้นี่มันโดดเข้าบ้านมาแล้ววะทุกคน มีเสียงปืนอยู่ข้างหน้านู่นนะ นี่ไงคน เอาไงดีเนี่ย จะผมเอาตัวนี้ก่อนดีกว่านะทุกคนเคลียร์เป็นตัวๆไปอุ้ยเอ้า what <laughs> ผมว้ามันอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ ปิงขึ้นเหรอเมื่อกี้น่าจะปิงนะ นี่ไงอยู่ในบ้าน เขาว่าเป็นคอเอียง เป็นคอเอียง อุ๊ยเอาเขาปาระเบิดใส่ผมเหรอ ได้ดิเพื่อน ระเบิด มาได้ดิโดน ตกปลาซะเลยทำมาเป็นเชิงหนามาชิบะ จะคานไปไหนเฮ้ย มีคนมา อะไร เชิงหนามาชี้ว่ามาเป็นปาระเบิดใส่เราเราไม่ชอบเฮ้ยโอ้ยตัวนี้ก็มีกระเบนว่ะ โอเคเอาตัวนี้ออกมาแล้วผมก็เก็บตัวใหม่นี่ ทีนี้ผมก็จะมีกระเบน2ตัวละถ้าตัวนี้ตายผมก็ยังมีตัวสำรองไว้ อ้าว what เหลือ2คนแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย มีหอยอยู่ตรงนู้น
Our vehicle is smoking.
อุ้ย เหมือนสไนเลยอะเสียงเหมือนสไนเลยทุกคน ยิงเป็นนัดเดียวอะยิงโดนนัดหนึ่ง เกือบแตกกระเบนผมเกือบตาย ไอ้นี่มันมาล่าสัตว์เลี้ยงของผม ไหนวะ โหไม่ได้ว่าผมต้องเปลี่ยนกระเบนว่ะกระเบนผมจะตายแล้วอะผมต้องเอาตัวใหม่มา โอเคมีใครหรือเปล่า ไม่มีนะโอ้ย โอเคผมเห็นแล้วทุกคนเขาอยู่หลังหิน มันจะขึ้นหลังคาตรงนี้ ชึบ อุ้ย จะวัดหรอ บางอาจมายิงกระเบนเรา
Victory belongs to us.
จะไม่ยอมเสีย อีกแล้ว <laughs> โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับผมบอกเลยนะว่า สิ่งที่ควรจะมีสำหรับอีเวนต์นี้ก็คือปลากระเบนทำยังไงก็ได้ให้มีปลากระเบนขี่แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นแบบ 300% นะครับผมนี่คือคำแนะนำจากผมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady.